It's terrifying.
หากคลิปมีคำหยาบคายกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณค่ะ
โอค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่ในช่องสกาตราเหมือนเดิมค่ะเป็นคลิปที่2นั่นเองนะทุกคน โอเคซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องเห็บหมาหรือน้องแมงมุมนั่นแหละก็คือน้องวิดีโอเลต้าหาสักอย่างเลยภาษายากๆจัง โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นหันนะคะน้องวิโอเลตรานั่นเอง โอเคแต่ฉันก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะน้องแมงมุม เห็บหมาเนี่ย ตัวมันค่อนข้างใหญ่ มา ก็จะลองเล่นดูนะทุกคน คลิปแรกก็เพิ่งปล่อยออกไปเมื่อวานนี้ทุกคนก็ บางคนก็อาจยังไม่ได้ดูนะคะ ไม่เป็นไร ก็บางทีบางคนก็ตอนนี้ก็เหมือนแบบเวลามันว่างไงว่าจะมาทำคลิปหาเงินมาหาเงินเติมเกม หวังว่าไม่ใช่บอทนะเธอ โอเคไม่ใช่บอท เอ้าทำไม โอเควันนี้เป็นวันเสาร์ไงทุกคนมีน้อง แมลงสาบน้องเนี่ย แล้วก็น้องหมึก สาอะไรอ่านไม่ออก คออะไรไม่ เร็วๆรีบๆเถอะฉันได้เปลี่ยนสกินถูก ภาษาอะไร โปรตุเกสเถอะ เช่าหนีมา <laughs> เช่าหนีมาอ่านได้แค่นี้ ว้ายมี เดี๋ยว จะเอาตัวอะไรไปกัน พูดเลยตั้งหนากดสักทีสิ จะบอกเลยการเอาตัวทองไปกับโคตัวเดียวเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้ม <laughs> โอเคไม่เอาไป แล้วถ้าเราเจอโคเราจะล่อโคก่อนเลยอะทุกคน โคมันเก่งเก่งนะเก่งจ๋า โอเคฉันเกิดตรง แน่เป็นตื่น โอ๊ยเหี้ยก็ตาย มา เอ๊ะ มีคนปั่นตรงนู้นแน่เลย เพราะฉันเคยเป็นเซอร์มาก่อนต้องมีคนเกิดตรงนู้นเนี่ยมันแน่ นั่นไงหัวขึ้น เป๊ะเป๊ะตามสมการเอ้ยนั่นไงเห็นรอยตีนแล้วทิ้งรอยตีนไว้นะ แอบยังไงก็แอบไม่เนียนหรอกรอยตีนยังอยู่ มาเป็นเส้นเลยอ้าวน้องพยาบาล น้องหลอดเข็ม โอ้ยเหี้ย โอ้ยมีนางง้าง เดินเร็ว ไม่ดิพังไม้ดิเธอ ไม่พัง อ้าวสงสัยเขาจะมีแบบ นี่ AFK แน่เลย ปิงแดกแล้ว <laughs> ช่างแม่งขอโทษทีนะน้อง ดีว่าพี่มา stream แล้วนะ ไม่ต้องโชว์โหดนิดๆแต่นะ แหม ฆ่าคนปิงเก่งอะกูอะ โอเค เอ๊ะไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยเหรอ หนึ่งนะทุกคน ขอถักสายสิญจน์ไว้ก่อน โอ้ยนั่นไงอีโคมงกันเตอร์ นี่โอ้ไม่โดนเธอเลยอีเวน เอ้าแล้วน้องทำอะไรเนี่ย นี่ อะไรของเธอเนี่ย ไร้สาระที่สุดในปืนของเธอ ปืนแป๊บเหรอ อุ้ยอีเวน ก็ลืมไป โอ้ยฉันก็ โอ้ยอีโควิ่งไปนู่นแล้วไวปิ๊บเลยนะ หน้าด้านเนาะ นี่หน้าด้าน โอ้มาปั่นโชว์ว่า เดินไกลนิดนึงฉันว่าฉันจะเก็บหมอไว้ด้วย เดี๋ยวรอหมอเข้ามาก่อน โอ้ยอีเวนหลุดแน่เลย หลุดแน่เลยกูวางก่อน ห่อหมกหัวเอาไปฝาก ตรงนี้แหละ วางห่อปฏิทินก่อนนะ เธอยังไม่รู้อีกลุกยังเนี่ย โอ้ยยังไม่รู้อีก ใครไปแก้วะนะโอ้ยอีน่าประหลอด บังอาจ นั่นไม่โดนอีก อีโคมึงโดนแน่ โอ้ยติด พังไม้เก่งนะมึง โอ้ยมึงจะจูงหน้าต่างเหรอ กูปิดหน้าต่างมานะ กูปิดหน้าต่างมานี่ อีโง่ อีส้นตีนนั่น อย่าเอายังได้เฉยมึงลงห้องวีเลย ยิงกูไปก๊อกหนึ่งกูไม่แค้นมาก มึงจะจุกหน้าต่างกูเหรอกูไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะยะ การเฝ้า เป็นอะไรที่ไร้สาระสำหรับเรา เพราะว่าเขาเลยเฟสแล้วไงกูถึงไม่เฝ้า โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันหักใหญ่ไปแล้ว ไหนซิมปั่นกันอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีศัตรูตอแหลไปเฝ้าห้องวีหรือเปล่า ไม่มาช่วยกูเหรอโอ้ไม่มาช่วยแล้ว อ้าวมาแล้วเหรอจะยังไงกับกูเนี่ยอ้าวนั่นๆลงไปแล้วเหรอก็ไม่ทันอยู่ดี ลงขึ้นมา โอ้ยเหี้ยอ้าวขึ้นมาแล้ว <gasps> กูเล่นเอ๋อมากเลย โอ้ย เฮ้ยเหี้ย เมื่อกี้มันมองไม่เห็นไงทุกคนโอ้ยอายเขา อะไรของกูอีก โอ้ยมีปิดไม่ปัก อยู่ไหนวะนะ โอ้ยไปนู่นแล้วอีเวน นี่ต้องโดนมั้งแหละ นี่เอาไม่โดน เอ้าน็อกช้าจัง นี่โดนเอ้าเหี้ยไม่ตาย นี่เอ้าเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ใช้จุดอ่อนกูเหรอใช้จุดอ่อนกูเหรอ แหมมึงอาจมาใช้จุดด้อยของแมงมุมแมงมุมนี่แบบถ้ากำลังง้างแล้ววิ่งสวนนี่เป็นอะไรที่แบบ ไม่ใช่แบบง้างแล้ววิ่งแบบทะเลวิ่งหน่อยแล้วก็วิ่งสวนแบบเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะไม่โดนแล้วแมงมุมก็จะหัวร้อนมาก หมายถึงเราอะ <laughs> เว้ยมีตัวเหี้ยไปช่วย แต่ว่ามันตายอะเธอจะไปช่วยอะไร โอ้ปั่นเครื่องนี้นี่เอง เอ้าเหี้ยแม่ง อ้าวโดน นี่อะไรของมึง นี่ไงเดี๋ยวเราอุ้ม โดนไหมน่ะตีสั้นว่ะ หลุดไม่เป็นไร อุ้ยเหี้ย หลุดไม่เป็นไรไงฉันไม่แคร์อ่ะเธอจะหลุดอ่ะ ถ้าเธอไม่เข้าช่องคลอดอ่ะรูช่องคลอดนั่นน่ะ รูอุ่นของเธอนั่นน่ะ อุ้ยเหี้ย ทำไมกูไม่ตีวะถ้าตีก็จบ นี่โง่ โง่
It's the motherfucking Eagle Double G.
พี่เก๋แม่ง คิดออกแล้วมีแผนยังไง จะอุ้ม มานี่ ที่นี่จุกเครื่องกับฉันเหรอ นี่ อ้าวเหี้ย อ๋ออีเก๋ ล้มตรงนู้น ไปแข่งไปล้มเหอะ ฉันขอห่อหมกหัวอีเก๋ไว้ตรงนี้แล้วกัน หวังว่าตรงนั้นไม่มีหลุมนะอีห่า หวังว่ามันจะไม่ลุกเองนะ ลุกเองนี่ไม่ทัน ไม่ทันหรอกประตูนิดเดียว ฉันมาแล้วย่า ฉันก็อยู่ตรงนี้เลย อย่าหวังที่จะได้หลุดนะย่า เพราะว่าฉันจะ ไม่เอามึงขึ้นเก้าอี้อีกแล้วเลยเสียเวลา เสียเวลามากขึ้นเก้าอี้ นี่เอ้า แล้วก็ตายแล้วรีบๆยอมทำไม จริงๆเลย โอเคทุกคนก็ หมดกันแค่นี้กับการเล่นน้องเห็บหมา น้องแมงมุม น้องวีโอเลต้าหาสักอย่างหลายๆชื่อนั่นแหละ โอเคก็ bye bye ทุกคนด้วยนะคะ ขอดูอย่างมีความสุขและกดไลค์กด subscribe หน่อยนะคะ กดไลค์กด subscribe หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม